สวัสดีจ้า เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ การ แก้ ระบบ สมการ เชิงเส้น สองตัวแปร ด้วยวิธีการกำจัดตัวแปร นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของวิธีการ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เราลองมาดูโจทย์กันเลยนะคะ ครูโอลองยกตัวอย่างโจทย์มาให้นักเรียนดูอ่ะ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบห้า และ สาม วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับห้า อ่ะ จำได้ไหมเอ่ย มีสมการสองสมการ อันดับแรกเราทำไงคะ ตั้งชื่อเราตั้งเลย สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบห้า เป็นสมการที่หนึ่ง สาม วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับห้า เป็นสมการที่สอง อ่า มา เริ่มเลยนะคะ พอนักเรียนตั้งชื่อสมการได้แล้ว นักเรียนก็กลับมาดูที่ตัวแปร อันนี้คือตัวแปรอะไรคะ x สัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือเลข สอง อ่ะ เรามาดูสมการที่สองบ้าง x อยู่ตรงไหน x อยู่ตรงนี้ อ้าว นี่ x สัมประสิทธิ์หน้า x คือเลขอะไรคะ เลขสี่ ตรงไหม ไม่ตรง อ่ะ ไปดูที่ y ดูที่ y y หน้า y ไม่มีตัวเลข ไม่มีตัวเลขเลยอ่ะ ใช่เลขศูนย์ไหมคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ข้างหน้าสัมประสิทธิ์ของ y คือเลข หนึ่ง อ่ะ เรามาดู y นี่ อ้าว อันนี้ก็เป็นเลข สาม ข้อนี้ระบบสมการข้อนี้ เท่าที่สังเกตเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วเราจะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรยังไงอ่ะ มีค่ะ มีวิธีการกำจัดตัวแปร อ่ะ ดู ดูนะคะ อืม สมมุติว่าครูโอจะ อันดับแรกถ้าเป็นลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะ <coughs> ให้นักเรียนเลือก เลือกกำจัด คำว่าเลือกกำจัดหมายความว่าเหมือนเราจะกำจัดอะไรไปสักอย่างหนึ่งให้เราเลือก อย่างข้อนี้ครูโอจะลอง เลือกกำจัดตัวแปร x ครูโอเลือกค่ะ วิธีการเนี้ยกำจัดตัวแปรด้วยวิธีการเลือก ครูโอก็เลือกกำจัดตัวแปร x แสดงว่า y ของเราไว้ที่เดิม ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ยังไม่ต้องยุ่ง y เอาไว้ที่เดิม ครูจะเลือก x อ่ะ เลือก x เลือก x แล้วทำยังไง ก็ดูที่ x ปรากฏว่าอันนี้เป็นเลขอะไรคะ เลขสอง และอันนี้ล่ะคะ เป็นเลขสี่ เรามีไหมคะ มีวิธีการไหมคะ ที่จะทำให้ตัวเลขของเราอะเป็นตัวเลขที่เท่ากัน มีไหมคะ มี มียังไง ก็วิธีการหาคอรนอ ถูกไหม สองกับสี่อะทำยังไงให้เท่ากันอะ หาคอรนอ หรือครูโอ ครูเอาเลขเนี้ยไปคูณสอง ถูกไหม ถูกไหมคะ ก็จะได้สี่ละ ถูกไหมคะ อ่ะ เริ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นครูก็เลือกสมการที่หนึ่ง เนี่ย สมการที่หนึ่ง ครูโอนำไปคูณเลขสอง เลขสองคือตัวเลขที่ครูโอคิดละ จะได้ คิดตามนะ สองคูณสอง สี่ x บวก สองคูณ y สอง y เท่ากับ สองคูณสิบห้า ได้ สิบห้าคูณสอง สองคูณสิบห้าได้ สามสิบ ได้สมการนี้ก็ตั้งชื่อใหม่ เป็นสมการที่สาม ทันไหมคะ อ่ะ เปรียบเสมือนครูโอเอาเนี้ยค่ะ ไปคูณสอง ถ้าเวลาคูณสองเราต้องคูณสองทุกพจน์ นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ของครูโอก็ต้องคูณสองด้วย แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราเข้าใจวิธี เข้าใจตรงนี้ เราคูณไปทีละตัว คูณไปทีละตัว มันจะได้บรรทัดนี้มา โอเคไหมคะ ตอนนี้เราได้สมการที่สองและสามละ หนึ่งเราไม่ดูละ เราดูแค่สองและสาม ดังนั้นถ้าดูแค่สองและสาม ตอนนี้อะไรที่เท่ากัน อ่ะ ดู y นะ สัมประสิทธิ์หน้า y คือเลข สาม สัมประสิทธิ์หน้า y คือเลขสอง ไม่เท่าอีกอ่ะ เอามาดู x มาดู x สัมประสิทธิ์หน้า x ดูแค่สัมประสิทธิ์ลูก หน้า x คือเลขสี่ หน้า x คือเลขสี่ เท่ากันยัง เท่าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเท่าแล้วก็ใช้วิธีการกำจัดตัวแปรที่เราเรียนมาเลย นะคะ อ่ะ ลองดู อันนี้เป็นอะไร กระดาษโทษ กระดาษโทษของครูโอ อันนี้ อันนี้เป็นลบ สี่ x อันนี้ อันนี้ เป็นบวก สี่ x ทำยังไงให้กลายเป็นศูนย์นะ ใส่เครื่องหมายอะไร นักเรียนต้องคล่องแล้วนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้หมด เครื่องหมายจะต้องต่างกันเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องกลายเป็น อ่ะ ครูโอลองลบก่อน ครูลองลบ ใส่ ลองใส่เครื่องหมายลบนะ ก็จะได้เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ ลบกับลบ ไอ้ลบกับบวก ลบ x เท่ากับศูนย์ ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สี่ เอ็กซ์ ได้ลบ แปด เอ็กซ์ แล้วลบ แปด เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ลบ เอ่อ บวก สี่ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ อืม ลองใส่เป็นเครื่องหมายบวก ก็จะได้เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ เอาบวกกับบวก เอาบวกกับบวก มันก็เจอบวก กับศูนย์ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ ก็ได้ศูนย์ จริงไหม เพราะฉะนั้นเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกัน ครูก็จะจับสมการที่สอง นี่ บวกกับสมการที่สาม จะได้ สองนะ สองนะ มองเห็นไหมครูเอาสองก่อน เพราะครูเอาสองตั้ง ถ้านักเรียนเอาสามตั้ง นักเรียนก็ต้องเขียนสมการที่สามก่อน ไม่งงนะ ครูเอาสองตั้ง ครูก็เอาสองก่อน ครูจะได้เป็น สาม y ลบ สี่ เอ็กซ์ ทันไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็บวก สี่ เอ็กซ์ บวก สอง y เท่ากับ ห้า บวก สามสิบ โอเคไหมคะ ไปต่อนะ ก็จะได้เป็น สาม y ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ บวก สอง y ปึ๊บ ปึ๊บ พอบวกกับบวก โอเคนะ ครูลบอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวงง แล้วก็ห้าบวกสามสิบได้ สามสิบห้า ทันไหมคะ ภาพ ศูนย์ สาม y บวก สอง y ได้บวก ห้า y เท่ากับ สามสิบห้า ศูนย์บวก ห้า y ก็ได้ ห้า y เท่ากับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้น y เท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้า หาร ห้า สามสิบห้าหารห้าได้เท่าไหร่คะ สามสิบห้าหารห้าครูโอหรือ หรือครูโอเขียนอีกแบบหนึ่งในรูปแบบคล้ายๆเศษส่วนก็ สามสิบห้าหารห้าแบบนี้ค่ะ อ่ะนักเรียนลองดู ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า ถูกไหม เพราะนั้นเจ็ดส่วนหนึ่งก็คือเจ็ด ได้ y แล้ว ได้ y แล้ว โอเคนะคะอ่ะ ลองดูนะ ครูไปต่อนะคะครูไปต่อนะ อืม พอนักเรียนได้ y แล้ว คู่อันดับต้องมี x ด้วยถูกไหมคะอ่ะแล้วก็แทนอ่ะดูนะ เอาไว้ข้างๆเนี่ยอ่ะ นำ y เท่ากับเจ็ดเนี่ยที่เราได้เนี่ย ตรงนี้ค่ะ แทน ใน ในไหนอ่ะหนึ่งเราไม่เอาแล้วอ่ะก็แทนในสอง หรือสามอ่ะกูโอลองแทนสองให้ดูก่อน กูลองแทนสอง แบ่งครึ่งเดี๋ยวกูจะลองแทนสามให้ดูนะแทนในสองเพราะฉะนั้นเราหยิบสมการที่สองขึ้นมา สาม y ลบ สี่ x เท่ากับ ห้า เนี่ย y ก็แทน y ด้วยเลข เจ็ด เจ็ด อันนี้ก็เป็นเลข สามลบ สี่ x เท่ากับห้า ต้องคล่องแล้วนะคะ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ลบ สี่ x เท่ากับห้า ย้ายอันนี้ก่อนนะลบ สี่ x ไว้ที่เดิมเท่ากับห้าย้ายยี่สิบเอ็ดไปทำอะไร ย้ายยี่สิบเอ็ดไปทำอะไร เราอย่าดูตรงนี้นะคะให้นักเรียนดูเครื่องหมายข้างหน้ามันนะข้างหน้าเป็นบวกนะ ข้างหน้าเป็นบวกเพราะนั้นย้ายมาก็จะเป็นลบ อืม ได้เท่าไหร่ ห้าลบยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะมีเงินห้าบาทเองเนี่ยบวกห้าเนี่ยมีเงินห้าบาทติดหนี้ตั้งยี่สิบเอ็ดบาทเพราะฉะนั้นหนี้ยังไม่หมดหนี้เหลืออะไร เหลือเท่าไหร่ก็เหลือสิบหก ถูกไหมคะอ่ะแล้วเราก็ค่อยย้ายสี่ไป สิบหกแล้วเราก็ย้ายสี่ไปเอ้ยย้ายลบสี่ไป ย้ายไปทำอะไร เนี่ยมันคูณกันอยู่นะ นักเรียนต้อง อ่า คล่องแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคูณอยู่ก็จะย้ายไป หารครูเขียนใหม่ครูเขียนใหม่ ลบสิบหกหารลบสี่เนี่ยเขียนแบบนี้ได้เหมือนกัน นะคะเอาหารเอาตัดลองตัด สี่หนึ่งสี่ สี่สี่สิบหก x เท่ากับลบสี่ส่วน หนึ่งลบหนึ่ง ก็เหมือนกันลบหารลบเพราะฉะนั้น x เท่ากับ สี่ โอเคไหมคะ ได้ x เป็นสี่แล้ว อ่ะ เราลองมาแทนในอีกสมการหนึ่ง นำ y เท่ากับเจ็ด แทน ในสมการที่สาม สมการที่สามของเราอันไหนอันนี้อันนี้ สี่ x บวก สอง y เท่ากับ สามสิบ นี่ y นะ ตรงนี้ ก็แทนด้วยเลข เจ็ด ไม่ใช่ y เอาลอก สี่ x บวกสองเท่ากับสามสิบ ทำอะไรกัน คูณกัน สี่ x สองคูณเจ็ด คูณนะสองคูณเจ็ดได้ สิบสี่เท่ากับสามสิบ ย้ายสิบสี่ นี่ข้างหน้าชัดเจนเลยบวก ก็มาลบ สามสิบลบสิบสี่เหลือ สิบ หก สิบหกหารสี่ครูเขียนแบบนี้เลยนะเพราะว่ามันคูณอยู่ก็ย้ายมาหารครูมาหารเลยอ่าตัดทอน สี่หนึ่งสี่ สี่สี่สิบหกว้าว x เท่ากับสี่ อ่ะนักเรียนลองดู ได้เหมือนกันไหมเอ่ย นี่ก็สี่นี่ก็สี่ เพราะฉะนั้นจะได้คู่อันดับ x ก่อน สี่ y y เจ็ด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดจะถูกเราต้องไปตรวจคำตอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตรวจคำตอบนะคะ อืม ตรวจ มองเห็นไหม ตรวจ คำตอบ การตรวจคำตอบก็คือเอาคู่อันดับที่เราได้อะค่ะเมื่อกี้ คู่อันดับอะไรนะ สี่กับเจ็ดแทน ในอืมครูขออนุญาตแทนในสมการที่สอง ลองดูนะแทนในสองนะนี่สมการที่สอง มันก็จะทำแบบนี้ค่ะวนไปวนมา จนเราได้การตรวจคำตอบแล้วคำตอบถูกนั่นแหละค่ะเป็นอันว่าจบ สาม y ลบ สี่ x เท่ากับห้า วิธีการตรวจของตรวจคำตอบของเราก็จะต้องแทนด้วยค่าสองค่าเลยคือทาง x และ y x นะ x นะ x เป็นสี่ y นะ เป็นเจ็ด บางคนนะคะ วิธีการคิดมาถูกต้องเลยพอมาถึงวิธีการตรวจคำตอบเนี่ยใส่สลับกัน มันก็ไม่ถูกไงเพราะนั้นจะทำก็ต้องมีสตินะคะค่อยๆไม่ต้องรีบนะคะอ่ะไปต่อนะ ลบสี่เท่ากับ ห้า เจ็ด กับสามทำอะไรกันนะ คูณ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ทำอะไรกันนะ คูณ สิบหก อ่ะ ยี่สิบเอ็ดลบสิบหก เหลือ ห้า ห้าเท่ากับห้าจริงไหมคะ จริงไหม จริง ดังนั้นเรายืนยันคำตอบแล้ว ดังนั้น ดังนั้นคู่อันดับ สี่ เจ็ด เป็นคำตอบของระบบสมการนี้ โอเคไหมคะ มาถึงทีของนักเรียนละ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนะคะ โจทย์ละ ให้นักเรียนลองแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ ลองดูนะ โจทย์ของครูโอมีอยู่ว่า x ลบ สอง y เท่ากับ ลบสี่ และครูขออนุญาตเขียนข้างล่างนะคะ และ สาม x บวก สี่ y เท่ากับ สิบแปด วิธีการทำของเราก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในกระดาษ เอ สี่ พร้อมวิธีทำนะคะ ด้วยวิธีการกำจัดตัวแปรเหมือนที่เราได้เรียนไปนะคะ จากนั้นพอดำเนินการเสร็จแก้มาได้ทั้ง x และ y แล้วก็ตรวจคำตอบแล้วเรียบร้อย ห้ามนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อลงในใบงานหรือในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ จะเขียนข้างบนหรือจะเขียนข้างล่างได้หมดนะคะ พร้อมตกแต่งตีกรอบให้ดูเรียบร้อยนะคะ ไม่เอาเลอะเทอะนะคะ อ่า แล้วพอเสร็จแล้วก็ให้ส่งผ่านคุณครูประจำชั้น แล้วก็ให้ครูประจำชั้นส่ง ก็จะเป็นผู้ส่งมาให้กับครูโอเป็นผู้ตรวจนะคะ ก็วันนี้ในเรื่องของการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรด้วยวิธีการกำจัดตัวแปรในอีกหนึ่งรูปแบบ ซึ่งถามว่าซับซ้อนขึ้นจากเดิมไหมก็นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนใช่ไหมคะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวครูโอจะรอตรวจใบงานข้อนี้นะคะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะทำด้วยตนเอง อนุญาตให้ปรึกษากันได้ แต่ปรึกษานะคะ ไม่ใช่ลอก โอเคนะ วันนี้พอแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า โอเคนะคะ บ๊ายบาย